Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift 4.3a กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าตัวของมือถือใครสนใจ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของแก๊งครับแพลตฟอร์มสำหรับเหล่าสตรีมเมอร์ครับใครสนใจอยากสนับสนุน Jinzwaru นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป แล้วก็เข้าไปรับ DLC โหดๆได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่านตัวของ Patch Note Wild Rift 4.3a ดีกว่าว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับแชมเปี้ยนใหม่นะครับผมก็จะเป็นตัวของ vladimir ครับผมโดยตัวของ vladimir นะครับผมจะเป็นแชมเปี้ยน mid lane ที่มีความสามารถในการดูดเลือดได้แล้วก็ยืนเลน แถมมี damage ในช่วงท้ายเกมที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ ตัวของ vladimir นะครับผมจะเปิดให้เล่นในวันที่ 17 สิงหาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ รอไปประมาณช่วงกลางเดือนนะ แล้วก็มีตัวของอีเวนต์ vladimir Trivia นะครับผมที่จะมาในวันที่ 17 สิงหาคมเช่นเดียวกันครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นเรื่องของการ buff nerf นะครับเดี๋ยวมาดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยดีกว่านะแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff นะครับนั่นคือตัวของเกวนครับผมโดยตัวของเกวนนั้นผู้พัฒนาบอกว่าเกวนนั้นบางเกินไปนะครับผมทำให้ยืนเลนแล้วก็ fight ในช่วงต้นเกมลำบากนะครับดังนั้นทำการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสกิล passive นะครับผมอัตราส่วนความเสียหายแก่ monster 80%ครับแล้วก็ตัวของสกิลที่2นะครับผม cooldown นั้นมีการเปลี่ยนแปลงจากปกติ 20 18 16 14 วินาที กลายไปเป็น 17 16 15 14 วินาทีครับแล้วก็โบนัสเกราะและต้านทานเวทจาก 11 14 17 20 กลายไปเป็น 14 16 18 20 นั่นเองครับต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเกรฟครับเกรฟนะครับผมรู้สึกว่าความเสียหายของเกรฟที่ทำได้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นทำการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับสกิลที่1ครับโบนัสพลังโจมตีครึ่งหลังนะครับผมจากปกติ 70 100 130 และ 160 เพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยในทุกเลเวลเลยครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับผมความเสียหายพื้นฐานจาก 275 425 และ 575 เพิ่มขึ้นอีก 25 หน่วยทุกเลเวลเลยครับ ก็ทำให้เกรฟนั้นมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ใครเป็น main ก็ยิ้มได้เลยนะ ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือลีซินครับผมลีซินลูกรักป่าของเรา jungle นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผู้พัฒนานะครับอยากให้ลีซินนั้นสามารถทำความเสียหาย burst หรือว่าแบบ delete สักตัวหนึ่งเนี่ยไปได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้มีบทบาทใน team fight ได้เก่งมากยิ่งขึ้นก็เลยทำการ buff skill Sonic Wave นั่นเองครับ skill ที่1ครับโบนัสพลังโจมตีของ Sonic Wave นะครับจาก 100 กลายไปเป็น 105%ครับแล้วก็โบนัสของตัว Resonating Strike นะครับจากปกติ 100-200%เพิ่มขึ้นเป็น 105-210%นั่นเองครับคนที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นไปกว่าเดิมแรงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวของ Sonic Wave นะต่อไปคือซามิร่าครับซามิร่าผู้พัฒนาบอกว่าตัวของซามิร่ามีระยะโจมตีที่สั้นกว่านะครับเมื่อเทียบกับตัวของ ADC ตัวอื่นนะฮะดังนั้นจึงทำการให้ skill นั้นค่อนข้างที่จะหลบหลีกความเสียหายได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ต่อสู้ได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ skill ที่1ครับโบนัสพลังโจมตีนะครับจากปกติมีการเพิ่มขึ้น 5%ทุกเลเวลครับแล้วก็ skill ที่2นะครับผม cooldown มีการลดลงนะครับจากปกติ 30 27 24 21 วินาทีกลายไปเป็น 26 23.5 21 แล้วก็ 18.5 วินาทีครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าซามิล่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เก่งนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ถูกหยิบมาบ่อยเท่ากับตัวของ ADC ตัวอื่นแล้วก็ระยะเนี่ยก็ค่อนข้างสู้ยากเหมือนกันนะครับดังนั้นก็มีการเพิ่ม damage มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับต่อไปนะครับผมเป็นเคทลินครับเคทลินนะผู้พัฒนาคิดว่าตัวของเคทลินนั้นอยากที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวของกับดักเล็กน้อยนะครับผมทำให้หลบหนีได้ยากมากยิ่งขึ้นนะ skill ที่2ครับระยะเวลาชาร์จนะครับผมลดลงในช่วงต้นเกมจากปกติ 30 24 18 และ 12 วินาทีก็กลายเป็น 27 22 17 และ 12 วินาทีครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าเคทลินยิงโหดอยู่แล้วนะครับก็มีการปรับในช่วงต้นเกมให้วาง trap ได้เก่งมากยิ่งขึ้นก็ยินดีด้วยครับสำหรับ main นะและตัวสุดท้ายนะครับผมที่มีการ buff ใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของเลีโอนาครับเลีโอนานะครับผมเอาง่ายๆเลยว่าผู้พัฒนามองว่าเลีโอนาจะต้องเก่งมากยิ่งขึ้นแน่นอนใน patch นี้แต่ผลปรากฏว่าตัวของเลีโอนานั้นโดนตัวแชมเปี้ยนหลายๆตัวบังมิดเลยครับดังนั้นจึงทำการ buff ให้เก่งและไม่น้อยหน้าแชมเปี้ยน support tank ตัวอื่นนั่นเองครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก 58 เพิ่มขึ้นเป็น 62 ครับพลังโจมตีต่อเลเวลจาก 1.7 เพิ่มขึ้นเป็น 3 ครับแล้วก็ skill ultimate นะครับความเสียหายพื้นฐานนะครับจากปกติ 100 175 แล้วก็ 250 เพิ่มขึ้นเป็น 150 225 และ 300 ครับเอาจริงแล้วส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัวของลีโอนานั้นค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีการ buff แบบนี้อาจจะเข้าสู่ช่วง meta ที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวได้เลยครับสำหรับตัวของลีโอนานะดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูแชมเปี้ยนที่มีการ nerf กันบ้างครับแชมเปี้ยนที่มีการ nerf ตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวของออนครับออนนะครับตอนนี้พูดตรงๆว่าเก่งแล้วก็โกงมากๆนะครับผมในเลนบารอนนะครับผมหรือว่าตัวของ support เองก็เป็นตัวละครที่น่าหยิบน่าใช้เหมือนกันนะครับดังนั้นจึงมีการ nerf ไปตามระเบียบครับค่าสถานะพื้นฐานนะครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก 62 ลดเหลือ 58 ครับแล้วก็พลังชีวิตต่อเลเวลจาก 128 ลดเหลือ 112 ครับ skill ที่2ครับความเสียหายจากตัวของเบลโลบรีสนะครับผมจากปกติ 13 14 15 16%ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับกลายเป็น 10 11 12 13%ของพลังชีวิตสูงสุดครับ แล้วก็ skill ที่ 3 ครับ Searing Charge โบนัสความเสียหายนะครับผมจากปกติ 50% ของโบนัสเกราะและ 50% ของโบนัสต้านเวทกลายเป็น 40% ของโบนัสเกราะและ 40% ของโบนัสต้านเวทนั่นเองครับก็สมควรแล้วครับผมตัวของออนนะครับเรียกตรงๆว่าค่อนข้างเก่งมากเกินไปจริงๆนะครับดังนั้นก็มีการ nerf ไปตามระเบียบแหละครับแต่ส่วนตัวแล้วก็ยังมองว่าน่าหยิบน่าเล่นเหมือนเดิมนะรามัดตั้งแต่ตัวของรามัดนะครับผม patch ที่ผ่านมานั้นความเร็วของตัวรามัดนั้นมากเกินไปครับถ้าเทียบกับแชมเปี้ยนตัวอื่นดังนั้นจึงมีการปรับลดความเร็วในการกลิ้งของตัวรามัดลงไปนั่นเองนะครับ skill passive ครับความเร็วในการเคลื่อนที่ระหว่างอยู่ในสถานะกลิ้งจะเพิ่มขึ้นจากปกติ 60บวก90 หารด้วย 14 คูณด้วยเลเวลลบ1นะครับจะเหลือเพียงแค่ 35 บวกด้วยเลเวลคูณด้วย 2 ครับแล้วก็ตัวของ skill ที่2นะครับเกราะที่เพิ่มขึ้นจากปกติ 60 65 70 และ 75% กลายไปเป็น 55 60 65 และ 70%นั่นเองครับโดยรวมนะครับตัวของรามัดก็วิ่งช้าลงนะครับในขณะที่ทำการกลิ้งอยู่นะฮะใครที่เป็นสายแวนก็ทำใจนะฮะ patch นี้โดนไปเยอะนะครับไปเล่นเคนดีกว่านะแวนทะลุกำแพงได้ด้วย ต่อไปครับคือโอลาฟครับโอลาฟนะครับหลังจากที่มีการปรับเนี่ยครั้งล่าสุดทำให้รู้สึกว่าตัวของโอลาฟทำ damage ได้เก่งและโหดจนเกินไปนะครับดังนั้นจึงทำการปรับลดความเสียหายของตัวโอลาฟลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันเก่งเกินไปนั่นเองครับ skill หนึ่งครับพลังโจมตีพื้นฐานลดลง 10 หน่วยในทุกเลเวลครับแล้วก็ skill ที่3นะครับพลังโจมตีพื้นฐานลดลง 5 หน่วยทุกเลเวลนั่นเองครับโดนปรับ damage เล็กน้อยครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเก่งเหมือนเดิมครับพี่แกล่อ ulti มาแล้วไม่สน skill อะไรเลยแล้วยิ่งฟันก็ยิ่งมี ulti ต่อน่ากลัวสุดๆเลยล่ะครับโซอี้ตอนนี้นะครับผมโซอี้ผู้เล่นที่สามารถดึงประสิทธิภาพของโซอี้ได้ดีนะครับหรือว่าพวกที่เก่งๆเนี่ยพวก main เนี่ยรู้สึกว่าในช่วงเริ่ม fight เนี่ยทำ damage ได้เยอะเกินไปนะครับผมดังนั้นจึงทำการปรับกราฟความเสียหายของตัวโซอี้นะครับผมเล็กน้อยลงนะเพื่อที่จะไม่สามารถเป่าฟองแล้วก็ทำอะไรได้ง่ายเกินไปนะในช่วงต้นเกมนะครับก็ตอนนี้ตัวเลขค่อนข้างเยอะมากเลยครับผมแต่ว่าเอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือความเสียหายพื้นฐานนะครับผมลดลงในช่วงต้นเกมนะครับส่วนท้ายเกมลดลงเล็กน้อยประมาณแค่10หน่วยเท่านั้นโดยจะมีตัวของความเสียหายพื้นฐานแล้วก็ความเสียหายพื้นฐานสูงสุดทั้งคู่เลยนะครับโดนปรับพอๆกันเลยแล้วก็ skill ที่2นะครับผมความเสียหายเนี่ยมีการลดลงเป็นตัวของ damage ต้นนะครับแต่ว่ามีการบวกพลังเวทเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับนั่นก็คือปกติจะเป็น 60 115 170 225นะครับบวกด้วย 45% ของพลังเวทตอนนี้นะครับปรับ damage ต้นกลายเป็น 40 95 150 แล้วก็ 205 บวกด้วย 50% ของพลังเวทนั่นเองครับในส่วนของความเสียหายครึ่งหลังนะครับผมก็มีการปรับ damage ต้นเหมือนเดิมครับผมเหมือนกับอันแรกเลยก็แน่นอนแล้วครับผมโซอี้ก็เป็นตัวที่สามารถ delete ได้ง่ายๆนะครับผมซึ่งมีการปรับ damage ตรงนี้ลงไปก็อาจจะ one shot ได้ยากมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวของโซอี้ถ้าได้เกิดแล้วเนี่ยโดนไปครั้งหนึ่งเนี่ยรับรองว่าอ้วกแตกแน่นอนครับแล้วก็ลดเลือดศัตรูได้เยอะเหมือนเดิมแน่นอนนะครับยังเล่นได้อยู่นะสำหรับความคิดผมครับและตัวละครสุดท้ายนะครับผมที่มีการ nerf ใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของราคารครับราคารนะครับผมเรียกได้เลยว่าค่อนข้างจะเบิกบานมากๆครับหลังจากมีการปรับ rune ใหม่ขึ้นมานะครับดังนั้นจึงมีการ nerf ความสามารถของราคารลงไปครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตพื้นฐานจาก 570 ลดเหลือ 540 ครับแล้วก็ skill ที่2นะครับโล่พื้นฐานลดลง 10 หน่วยในทุกเลเวลเลยครับก็ราคาก็ยังคงเป็นราคาวันยังค่ำครับผมมีความเก่งกาจในการเปิดยก fight อะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็โดนลดลงไปให้ตายง่ายขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า ก็ยังคงเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเอาตัวไปแลกขนาดนั้น แต่ว่าก็ต้องใช้ความฟึบฟึบฟับฟับของตัวละครให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะ ต่อไปนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ adjusted หรือครับผมหรือว่าตัวของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนี่นะครับวอลลีแบร์ครับ ตอนนี้วอลลีแบร์นะครับค่อนข้างจะเก่งมากๆในตำแหน่ง jungle นะครับ แต่ว่าตอนนี้ในตำแหน่งเลนบารอนเนี่ยตัวของวอลลีแบร์นั้นไม่ได้เก่งเท่าเหมือนแต่ก่อนนะครับ ดังนั้นจึงทำการปรับในส่วนนี้นะครับผมทำให้ยืนเลนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าป่ายากมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสกิลที่2ครับการฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานนะครับจากปกติ 10 20 30 40 เพิ่มขึ้นเป็น 20 30 40 และ 50 ครับ แล้วก็ความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คืออัตราส่วนความเสียหายแก่ monster กลายเป็น 80%นั่นเองครับ และตัวละครสุดท้ายที่มีการปรับใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Nilah ครับ Nilah นะครับผมหลังจากที่เข้ามาใน patch ที่แล้วนะครับผมพูดตรงๆว่าตัวของความเก่งกาจของ Nilah เนี่ยไม่สามารถที่จะนัว fight ได้เก่งขนาดนั้นนะครับจึงทำการตัดสินใจ buff ความสามารถในการเอาตัวรอดของตัว Nilah นะครับเปิดโอกาสให้ตัวของ Nilah นั้นสามารถเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะพื้นฐานจาก 34 เพิ่มขึ้นเป็น 37 ครับแล้วก็การฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานจาก 6 เพิ่มขึ้นเป็น 10 ครับแล้วก็สกิลที่1นะครับผมอัตราส่วนความเสียหายเมื่อกดใช้ของตัว Frameless Blade แก่ monster เหลือเพียงแค่ 60%ครับก็ทำให้ตัวของ Nilah นั้นฟาร์มป่าได้ยากมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอยู่ในเลนเนี่ยค่อนข้างจะถึกขึ้นนะครับผมแล้วก็อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐานเนี่ยก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น กลายเป็น fighter ที่เก่งมากยิ่งขึ้นครับเฮ้ยหรือว่าเป็น ADC นะส่วนตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมที่จะเรียกว่าเป็นการ rework แล้วกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Annie ครับมีการปรับในส่วนของสกิลที่ 3 แล้วก็ตัวของสกิล ultimate ให้มี mechanic ที่เก่งกาจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Annie โดยมีความสามารถตามนี้เลยนะครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตต่อเลเวลจาก 105 ลดเหลือ 96 ครับแล้วก็เกราะต่อเลเวลจาก 3.9 ลดเหลือแค่ 3.5 ครับสกิลที่ 3 นะครับนำความสามารถอันนี้ออกนะครับนั่นก็คือปกติเนี่ย Annie จะทำการสร้างโล่ป้องกันให้กับตัวทริปเปอร์หรือว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะครับโดยโล่นี้จะดูดความเสียหายนะครับผมโดยที่จะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เลข แล้วก็ศัตรูที่โจมตีใส่โล่ป้องกันจะได้รับความเสียหายเวทนะครับผมอันนี้ก็จะถูกเอาออกไปเลยนะครับตอนนี้นะครับผมจะเป็นความสามารถใหม่นั่นก็คือ Annie นะครับผมจะทำการสร้างโล่ให้กับทิปเบอร์หรือว่าแชมเปี้ยนพันธมิตรโดยโล่ป้องกันนี้นะครับจะดูดซับความเสียหาย 50 110 170 230 บวกด้วย 40%ของพลังเวทครับและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30 35 40 45%โดยโบนัสความเร็วนะครับผมจะค่อยลดลงภายในเวลา 3 วินาทีครับก็เอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือจากปกติเนี่ยถ้าเกิดศัตรูทำการโจมตีเกราะเนี่ยจะโดน damage สะท้อนกลับไปแต่นี่ไม่ครับถ้าทำการกดใส่เพื่อนกดใส่หมี หรือกดใส่เราอะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นการเพิ่มตัวของ movement speed ให้วิ่งเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันส่งผลนะครับผมทำให้ถ้าเกิดว่าเราใส่หมีเนี่ยหมีก็สามารถไปโจมตีศัตรูได้เร็วมากยิ่งขึ้น หรือใส่เพื่อนเนี่ยเพื่อนก็มีโอกาสในการวิ่ง kite ศัตรูหรือว่าวิ่งหนีศัตรูได้เร็วมากยิ่งขึ้นรวมถึงตัวเราด้วยนะครับผมซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์มากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับผม Summon Tribber ครับตรงนี้นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับตัวของระยะเวลาจาก Tribber ในการอยู่นะครับจากปกติ 30 วินาทีตอนนี้เหลือเพียงแค่ 20 วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็พลังโจมตีของ Tribber นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือจากปกติ 50 75 100นะครับบวกด้วย 20%ของพลังเวทตอนนี้กลายไปเป็น 70 100 130 และบวกด้วย 20%ของพลังเวทครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ทำให้ทริปเบอร์โกรธนะครับ จากปกติเนี่ยตอนเพิ่งเรียกออกมานะครับผมจะทำให้โกรธหรือว่าตัวของ Annie นะครับร่าย skill ที่ได้ buff จากตัวของไพโรมาเนียนะครับผมใส่ศัตรูหรือว่าตัวของ Annie ตายนะครับตอนนี้จะเปลี่ยนใหม่นะครับกลายไปเป็นตอนที่เป็นเพิ่งเรียกออกมา แล้วก็จะทำการกระโจนใส่ศัตรูแล้วก็ตัวของ Annie ตายนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถนี้นะครับจะถูกนำออกนั่นก็คือความสามารถที่ทิปเบอร์นะครับก็ทำการเผาศัตรูใกล้เคียงนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวทต่อวินาทีอันนี้เอาออกไปเลยนะครับจะเป็นความสามารถใหม่ครับนั่นก็คือ 2 วินาทีนะครับหลังจากเรียกตัวของทิปเบอร์ออกมานะครับผมตัว Annie สามารถใช้ skill นี้อีกครั้งนะครับเพื่อสั่งให้ตัวของทิปเปอร์นะครับกระโจนใส่เป้าหมายครับโดยจะสร้างความเสียหายเวท 120 170 220 บวกด้วย 40%ของพลังเวทโดยถ้าเกิดศัตรูที่โดนหมีตัวของทิปเบอร์ทับนะครับผมจะทำให้เป้าหมายลอยอยู่บนอากาศเป็นเวลา 1 วินาทีนั่นเองครับซึ่งนี้นะครับผมเรียกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นตัวของ Annie ให้มีความลุ่มลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่า skill 3 สามารถเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าตัวของหมีทิปเบอร์ได้และตัวหมีทิปเบอร์นะครับผมตอนนี้นะเรียกตรงๆว่าเป็นตัวเปิดไฟชั้นดีเลยนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเรียกหมีออกมาแล้วนะครับก็ทำการ stun ศัตรูเฉยๆใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งที่ 2 นี้สามารถกระแทกศัตรูให้ลอยขึ้นฟ้าได้นะครับซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้ตัวของ team fight เนี่ยมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นสำหรับตัวของ Annie นะครับนอกเหนือจากการเปิดไฟแค่ระลอกแรกนั่นเองนะก็ลองไปเล่นกันได้เลยนะครับต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไอเทมตามนี้เลยครับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมตัวนี้มีการ buff ให้เก่งขึ้นนะครับนั่นก็คือตัวของ Gluttonous Grave นะครับหรือว่ารองเท้าดูดเลือดนั่นเองนะตัวนี้นะครับหลังจากที่ผู้พัฒนานะครับผมได้เห็นข้อมูลของตัวเลือกรองเท้าใหม่นะครับคิดว่าตัวของรองเท้าดูดเลือดเนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าสำหรับผู้ที่เล่นนะครับผมดังนั้นจึงทำการ buff ให้เก่งขึ้นครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นฮะจากปกติ 30 เพิ่มขึ้นเป็น 35 ครับต่อไปนะครับผมคือรองเท้าที่โดน nerf นะครับนั่นก็คือตัวของ Boot of Mana ครับสมควรนะเป็นรองเท้าที่เก่งแล้วก็โกมากๆนะครับผมเรียกเลยว่าโหดเกินไปนะดังนั้นนะครับจึงมีการปรับค่าสถานะนะครับลงไปนั่นเองนะครับผมค่าสถานะนะครับผมพลังเวทจาก 60 ลดเหลือ 55 ครับแล้วก็การฟื้นฟูมานาพื้นฐานจาก 200 ลดเหลือแค่ 150% ครับสมควรเลยครับผมโกงเกินไปจริงๆสำหรับตัวของรองเท้า Boot of Mana และตามกันมาติดๆเลยทีเดียวครับสำหรับตัวของ Plate Steel Cape นะครับผมหรือว่ารองเท้ากันกายภาพนะครับก็เป็นไอเทมที่ดีเกินไปนะครับผมโดยเฉพาะเจอกับพวก assassin อะไรแบบนี้ออกมาปุ๊บนี่ damage หายแบบเล่นไม่ได้เลยนะครับดังนั้นจึงทำการ nerf ความสามารถตัวของบล็อกความเสียหายกายภาพลงไปครับความสามารถบล็อกความเสียหายกายภาพนะครับผมลงไปจากปกติ 15% ลดเหลือแค่ 12% ครับต่อไปครับนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบครับใครนะครับผมที่เคยดูตัวอย่างนะครับผมจะรู้จักเรื่องของระบบ Ghost Polo นะครับผมซึ่งระบบ Ghost Polo นี่ครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เรานั้นกำลังเสียเปรียบนะครับผมแผนที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมือนเป็นการพับกระดานเล่นนะซึ่งทีมของเรานะครับผมต้องหาทาง comeback กลับคืนมาให้ได้นะครับโดยผู้พัฒนานะครับผมได้ใส่ตัวของระบบ Ghost Polo เข้ามาครับโดยมีเงื่อนไขตามนี้นะครับนั่นก็คือเมื่อป้อมปราการชั้นในนะครับหรือว่าป้อมที่ 2 ของเรานะถูกทำลายนะครับผมจะมี Ghost Polo เกิดในป่าของฝ่ายฝ่ายนั้นนะครับแล้วจะคอยตรวจตราทั่วป่านั่นเองนะครับโดยแชมเปี้ยนศัตรูที่ตรวจพบนะครับจะมีสัญลักษณ์รูปดวงตาบนหัวตัวเอง เพื่อแจ้งว่าอีกทีมกำลังมองเห็นอยู่นั่นเองนะครับก็จุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้เรานั้นสามารถดูได้ว่ามีศัตรูอยู่ในบริเวณป่าของเราหรือเปล่านะครับผมเพื่อเป็นการ ช่วยให้ผู้เล่นที่โดนถล่มยับเนี่ยมีโอกาสในการสังหารศัตรูได้แล้วก็ comeback กลับมาได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือเรื่องของ skin ครับ skin นะครับผมใน patch นี้จะมีเข้ามา 2 skin ครับในวันที่ 10 สิงหาคมนะครับผมตอน 7 โมงเช้าจะเป็นตัวของ Hextech Annie ครับแล้วก็ตัวของ Vladimir Nightbringer นะครับจะมาในวันที่ 17 สิงหาคมตอน 7 โมงเช้านั่นเองครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับตัวของ Patch Note Wild Rift 4.3a เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ patch นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า